ขอนี้อะไรสดนะ หล่อมาก ฮะ ใจไม่ใส่ไม่ได้เหมือนกัน เอาฮัมเนี่ยนะเหรอเฮ็ดดีๆแน่นะ โอ้ยคนนี้เขาหล่ออยู่แล้ว พี่วีท ไลฟ์สด ไลฟ์สดอะไรเพจโตเกียว โอ้ยใส่เสื้อสวยจังพี่กีตาร์ เออ ก็มาเอาออกไง ไลฟ์สด บอลบอลบอล พี่เจนี่ สีเสื้อ สีเสื้อสวยมาก วันนี้นะคะอย่าลืมซื้อกลุ่มปิด อี พี สิบสามนะคะ พี่น้องอย่าลืมซื้อตั๋วนะคะ อี พี สิบสามนะคะได้เบิ่งหาหกหมื่นเลยพี่น้องจนถึงวันที่สิบหกเลยนะคะ ไป ทางอุดรฝนกำลังตกอยู่นี่ฝนไม่ตกนะคะ ขอบคุณฮานาซีแกมนะคะ แสดงที่ชลบุรีนะคะ เป็นงานวัดค่ะ เออ น้องเขาบอกว่าสีบเบิ้งเนื้อรอบนี้
อีกรอบหนึ่งค่ะ
เบยขึ้นรอเลยวะอีพออีแม่ เอาไปนะ
สี่ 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 สี่
วันนี้เมลอนอยู่เหรอ
สี่
แต่ว่าเราจะซ้อมไหมไม่ต้องซ้อมหรอกซ้อมไหม อุ้ยคิ้วคิ้วสวยมากเลยอ่ะ คิ้วเขาบอกว่าเจ้าชู้นะคิ้วมันติดกันนะ
จะไปโกนออกแล้ว
เอา
มันไม่ใช่เรื่องจริง
วันนี้พี่ชอปเปอร์หล่อจังเลย แต่งตัวดีมากดีตลอดแต่งตัวดีตลอด
สี่ สี่
กระเป๋าน้องซีแกมเลิศไหมคะ
สี่
ตอนนี้น้องลีโอกับน้องคอปเตอร์ไปซื้อของกินอยู่นะคะอยุธยาฝนตกค่ะอยู่นี่ฝนไม่ตกนะคะ ใส่ฟิลเตอร์เพื่อความน่ารักนะคะ เพื่อความแบบเพื่อความแบบสบายหูสบายตา ไม่ดูเนื้อแล้วนะคะ กล้องน้องน้ำตาลเองค่ะ วัดวัดเนินบุญญารามนะคะ อย่าลืมซื้อตั๋ววันนี้นะคะ ซื้อตั๋ววันนี้ได้เบอร์หกมือพี่น้อง ได้ดูงานบุญบั้งไฟวันที่สิบสองด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะได้เบิ่งกลุ่มปีน้ำเด้อพี่น้องสองมือเด้อได้ดูทั้งหมดหกวันนะคะ แชร์แล้วขอบคุณค่ะ กระเป๋า คอปเตอร์ไปซื้อของกินนะคะ ซื้อตั๋ววันนี้นะคะได้ดูหกวันนะคะ ได้ดูงานบุญบั้งไฟวันที่สิบสองด้วยนะคะเดินขบวนเด้อพี่น้อง ฝนตกไหมจ๊ะไม่ตกค่ะ อากาศดีมากมาได้เลยนะคะ อ๋อได้ยินชัดอยู่โอเคค่ะ ขอโทษค่ะ
น้องลำเพลินครั้งแรกในชีวิต
เหรอเก่งมาก พี่ชอบ พี่อาร์ตพี่ชอบเช็คไหม
โอ้ยเด็กไอ้เดี๋ยวบังฟ้าแม่ข้าคอย
เออโทษนะคะเอาไม่พูดหรอขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
แม่ข้าคอยต่ำที่เรา
ขอบคุณค่ะ ลงแล้วลูกเอ้ยซ้อมให้มันมั่นใจก่อนไปซ้อมให้มันมั่นใจก่อนลูก
บอกใครบอกใคร
อ๋อข้าจะจะซ้อมคั่วไข่ก่อนเนาะ เขาจะบอกว่าจะซ้อมคั่วไข่ก่อน นั่งรอก็ได้
ถ้าไม่เป็น
น้องน้ำตาลให้น้องซีแกมร้องเพลงจากใจซีแกมหน่อยเอาสั่นฟังสดๆท่อนหนึ่ง เร็วๆ
พ่อบิ๊กแม่แพ้ว
เนาะ ไม่ร้านนักเรียนอยู่ไง
ลาเรียนอยู่ คนหูละอยู่กับงาลำบากและกระทำชีวิตหา จนได้มากับน้องเพลง พ่อบิ๊กแม่แพ้วมาเห็นละออกกันยอ
แดนเซอร์มันเต้นไหมซ้อมเต้นไหมแดนเซอร์ สีแกมดูดูดูสีแกม พี่สแตมไม่ได้มานะคะลางานนะคะเพราะว่าพี่สแตมเอ่อทำธุระนะคะ ใส่ฟิลเตอร์แล้วหล่อมาก
ครับประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับส่วนของ
ก็หล่อเหมือนเดิม
ร้านค้านะครับ ร้านค้าตอนนี้นะไฟหลวงและก็คิวขาดนะครับยังไงแล้วก็รอปรับปรุงอยู่นะขอให้ร้านค้าตรงโซนปากของของเรานะไปขึ้น โซนแปดสิบนะครับ ทาง ผู้จัดงานแล้วก็ตัวของคนช่างไฟก็จะดูแลเรื่องนี้อยู่นะขอความร่วมมือนะครับให้ ไฟให้ได้ก่อนนะครับให้ตรงโซนปากโป่งเพิ่งเปิดเยอะนะครับมันเขตแปดสิบหมดนะครับตอนนี้ขอความร่วมมือด้วยครับโดยเฉพาะร้านค้าต่างๆที่กำลังจะเปิดแล้วคนเข้ามาเยอะก็จริงนะให้ให้หลีไฟ ในร้านให้อยู่สามดวงก่อนนะครับยังไม่เปิดถึงห้าดวงนะเปิดสามดวงก่อนนะครับขอบคุณครับช่วยเหลือกันนะครับขอบคุณครับ
ร้อนมากเลยตอนนี้ น่ารักทุกคนเลยขอบคุณนะคะ เล่นอยู่เอ่อวัด วัดเนินบุญญารามนะคะ แหลมฉบังชลบุรีค่ะ วันนี้ศิลปินมาครบยกเว้นพี่สแตมนะคะลานะคะ ยูริไม่ได้มานะคะ น้องยูริไม่ได้มาค่ะ ครูชินจังมาค่ะแต่ว่าครูชินจังตอนนี้น่าจะกำลังเดินทางมานะคะเดี๋ยวก็ถึงนะคะ พี่วิทย์ขยับขึ้นมาอีกหน่อย พี่วิทย์ขยับขึ้นมาอีก น้องคอปเตอร์มาค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องคอปเตอร์ไปซื้อของกินอยู่นะคะ กองวายุค่ะกำลังมาซ้อมนะคะตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ ปวดตัวทีบเด้อ อยากให้น้องตาลเวลาร้องเพลงให้เปล่งเสียงพลังออกมาขอบคุณนะคะ พี่แก้มพี่ไลฟ์สดอยู่อ่ะ โทรหาพี่อา มาตอนจบ มาตอนจบ เอาเมลอนมันจะได้ซ้อมเต้นด้วย ใครจะถือกล้องระบาดทีนี้พี่กล้อง
เรียบร้อยไหมคุณจิ
เมลอนไหมพี่เพราะว่าแดนเซอร์จะได้ซ้อมเต้นด้วย
อ่าสำหรับอ่าทาง
พี่เจนนี่ฝากถือกล้องหน่อยได้ไหมคะโอเคขอโทษนะคะ
ครับผมทีมงานนะครับ คุณหนึ่งคุณหนึ่งอยู่ไหนมาให้หน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตถือกล้องให้น้องน้ำตาลนะคะ
สิบสามนะคะพี่น้องซื้อวันนี้ได้ดูถึงวันเลยนะ
เดยวบางอีพี่สิบสี่นั่นมันบอ น้ำตาล ฝากบัตรฝากบัตรที่พี่สิบสามด้วยนะคะ
อุ้ยทำไมกล้องหลังสวยจัง อุ้ยสวยมันมันมันโฟกัสหน้าพี่มันเบลอข้างหลังไหม
น้องพี่ เดี๋ยวเอาเอาเอาไม่หล่อนก่อนบอ เอาป่ะ เมลอนไม่ต้องมาสั่นเดี๋ยวติดตะที่
ฮะ
เดี๋ยวเวลาสิบนาที
พี่อาร์ตอยากซ้อมพี่อาร์ตดูชอบไหมอยากซ้อมไหม แต่ก็อยากซ้อมอยู่เลย
ซ้อมไปเลยซ้อมไปเลยไม่เป็นไร
แล้วแต่มันมีเหลือไปไหนอีกไหมล่ะ
หนูกดสองหนูบัดนี้เลย น้องสแตมลาค่ะน้องสแตมทำธุระที่บ้านค่ะ
ถ้าถ้าซ้อมพี่เสร็จแล้วถ้ามันไม่มีเวลาก็ไม่ซ้อมแล้วค่ะก็ไปเลย ตอนนี้กำลังเอ่อคิดท่าอยู่นะคะตอนนี้พี่คิดท่าโดยพี่กีตาร์นะคะโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เลิศ อ๋อจริงพี่อาร์ตหล่อทุกมุมเลยอะชมทุกวันเลยหนู สามพันเก้า ทรงผม ที่ไหนเออที่วัดนะคะวัดบุญ บุญญาเออวัดวัดเนินบุญญารามนะคะ ใช่ปะ วันนี้ไลฟ์กลุ่มปิดนะคะซื้อตั๋วพี่น้องซื้อตั๋ววันนี้ได้ดูวันนี้เลยนะคะแล้วก็ได้ดูอีกห้าวันเป็นหกวันนะคะ
หลบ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  one one
ลีโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สด
เข้า
ทักทายหน่อย
เข้าเข้า
กินอะไรอ่ะ
ชื่อชื่อ สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อาร์มทักทายหน่อยค่ะ ช่างแต่งหน้าช่างทำผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยมากสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ชื่อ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  วัน
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคน
โอ้โห
เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ
ชื่อชื่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาอาจะทำอะไรกันเนี่ย
ชื่อชื่อชื่อ
โอ๊ยเป็นตาล้างฮักแค่
ว่าว่าว่า โอ้
คอปเตอร์
โห
สวัสดีแม่แม่ก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาดีๆเดี๋ยวนะสวัสดีดีๆก่อน เออ
ได้ ชื่อชื่อชื่อ
เอาดีๆนะเดี๋ยวคอหักมานะ
Six one two
ยินสาเพื่อนเจ้าเนี่ย
อันนี้ไม่ยัง
ก่อน
มันเป็นตะบ่ไปเถอะ พี่วิทย์ลองดูไหม ความสุขภาพอ่ะ โอ๊ยแล้วจะเตะแล้วมันมันเกือบมันจะโดนหน้าพี่เขาทางหลังเมื่อกี้
พี่น้ำยา พี่น้ำยา
ยากอีกแล้วนะ ไม่ซ้อมเฉยๆแต่ไม่ได้ทำครับ
<laughs> ซ้อมให้เจ็บตัว ฝากถือหน่อยแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องน้ำตาลทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีราชาครับ
บัตรหน้างานร้อยห้าสิบบาทนะคะ
บ้านใกล้เรือนเคียงมานะครับมามามา ให้กำลังใจกันได้นะครับมาให้กำลังใจน้ำตาลได้นะครับ นี่นี่นี่ <laughs> ไอ้แคกหลังอะเหรอ
วันนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
<laughs> คร
ขนาดเป็นัหัว
บ
ฝนไม่ตกนะจ๊ะ
ก็ยังหมาหยอกมากเลยนะ
ฝนไม่ตกไล่ฝนไปแล้วค่ะปักตะไคร้
แย่อาม
ปักตะไคร้แล้ววันนี้ฝนไม่ตกนะครับ
ขนาดเป็นหัวก็ยังหมาหยอกมากเนาะ
โอ้พี่ๆบอกว่าซื้อตั๋วรอแล้ว
วันนี้โชว์ใหม่ซอมบี้นะคะกำลังรอให้คนที่เขาทำอยู่นะคะ
อันนี้เจนนี่นะครับ
พี่ชอบครับ บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะหน้างานนะคะ
เออเสียชื่อบ้างเลยชื่อบ้าง แสดงว่า
ได้ยินเสียงอาจารย์ชื่นใจขอบคุณค่ะ
สองรอบ รอติวที่หนึ่งคือสองรอบก็หนูขึ้นอาน้องเฉย
ซีแกมลำให้ฟังหน่อยจ้ะตอนนี้เช็คซาวเพลงที่ยังไม่ได้ก่อนนะคะเพราะว่ามีเวลาเช็คอีกแค่สิบนาทีนะคะอาจจะเช็คได้หนึ่งถึงสองเพลงเท่านั้นนะคะเช็คเพลงที่จำเป็นอยู่นะคะเพราะว่ามีเวลาจำกัดนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักชื่อแดนเซอร์เดี๋ยวเราไปแนะนำแดนเซอร์ทีละคนนะคะพี่วิทย์คนแรกนะคะพี่วิทย์นะคะบางคนเพิ่งมาใหม่ พี่วิทย์โตเกียวมิวสิกนะคะ พี่ชอปเปอร์ค่ะ
โอเค
พี่ชอปเปอร์
โอเค
พี่ชอปเปอร์ จะแนะนำทีละคนพี่ชอปเปอร์นะคะจะแนะนำตัวทีละคนเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้จัก
สวัสดีครับชอปเปอร์นะโตเกียวมิวสิกนะครับผมเป็นในมหาก็ได้เจอ
นะ โอ๊ยนักร้องอย่างหนูก็ร้องไห้แล้วล่ะตอนนี้ แนะนำตัว แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับกีตาร์โตเกียวมิวสิกครับ
แนะนำตัว
สวัสดีครับบอลโตเกียวมิวสิกครับ
ไปส่องมาผู้ติดตามเยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย ผู้ติดตามพี อาร์ตเยอะกว่าเพื่อนเลยในเพจอะ ไม่เยอะกว่าแบบแบบไม่ถึงว่า แนะนำตัวหรือยัง ฝากไปติดตาม ฝากไปติดตามเพจทุกๆคนด้วยนะคะพี่ชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะคะให้ได้เยอะๆเลยแล้วก็น้องบอลโตเกียวมิวสิก
วันนี้มีบัตรบัตรราคาเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบใช่ไหม
หน้างาน
หน้างานร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยู่ อำเภอศรีราชา
อ่ะใช่ใช่
ที่วัดอะไรนะ
วัดวัดเนินบุญวัดเนินบุญยาราม
ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้
เต้นก่อนเลย ทุกคนอย่าลืมไปติดตามเพจของแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกด้วยนะคะทุกๆคนเลยนะคะเป็นชื่อเล่นแล้วก็ลงท้ายด้วยโตเกียวมิวสิกทุกๆคนเลยนะคะ อย่าตามไปนะคะได้เลยค่ะวันนี้เริ่มสี่ทุ่มตรงนะคะ ตอนนี้ซ้อมอยู่นะคะทำการแสดงวันนี้ตอนสี่ทุ่มนะคะ